สวัสดีกันทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft กับใครคะ
นักฆ่า Channel นะครับ
แล้วก็เมดน้อยออนทีวีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผม ฆ่า Channel กับเกม Minecraft นะครับ
วันนี้เรามาลองเล่นแมปโรงเรียนกัน <laughs> อันนี้ฝนโหลดอย่างเงี้ยนะมาเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะ อันนี้เราอ่านไม่ออกนะเนี่ยภาษาอังกฤษล้วนค่ะ
เราจะเดินอย่างเดียวห้ามวิ่ง วิ่งได้แต่ตอนไหนก็ไม่รู้ นี่มันต้นไม้ซากุระนี่นา
สี ซากุระนะคะเหมือนโรงเรียนยันยันเดเระเลยอะ <laughs> แต่ไม่ค่อยเหมือน
อันนี้มีอะไร อันนี้ไม่มี
นะเราจะมาชมห้องนี้กันก่อนนะคะ
ตัวมันอาจจะมีกล่องก็ได้อะไรก็ได้
นี่เหมือนจะเป็นอุ๊ยเชี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นห้อง อาหารนะ
ห้องสมุด
ห้องสมุดเหรอเหมือนห้องอาหาร
ไม่รู้อะ
คล้ายห้องอาหารนะน่าจะเป็นห้องอาหาร
แต่มันไม่มีอาหารกินเลย
ไม่ใช่
เหมือนมันเป็นบ้านร้างเลย โรงเรียนร้าง
สงสัยเรามาก่อนเวลาเปิดนะคะ โอเคค่ะเรามาดูห้องไหนดี คุณไปไหนอะไป อันนี้มันห้องเดียวกัน มาเรามาดูห้องนี้กันอะไรเขาเขียนว่าอะไรวะ
นี่เนี่ยมีกระดาษด้วย
art
ฝน
art room ฮะ
มีกระดาษด้วย
นะ
กระดาษเต็มไปหมดเลย
art room อันนั้นแปลว่าเป็นวิชา อันนี้ วิชาอะไรอะเกี่ยวกับแบบนางแบบ อ๋อ รู้ละ ชมรมเทควันโดแน่เลย ดูจากลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ คุณคุณมาดูตรงนี้กัน
นะ
อันนี้มันจะชมรมเทควันโดอ่ะอุ้ยเชี่ย อันนี้ก็จะเป็นที่เปลี่ยนชุด เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันแล้วนึง
อันนี้ก็ที่ไหนนี่
เทควันโดแน่นี่ฮะ เดี๋ยวเราชมด้วยกันไง เดี๋ยวจะ
อ๋ออันนี้ที่ห้องน้ำ
นี่สีฟ้าคือห้องน้ำผู้ชายนะคะคุณผู้ชายนะคะ
สวยสวยสวยโอเคโอเคอยู่โอเคอยู่
แล้วเหรอไหนไหนพาไปดูไหนขอดูหน่อย
เฮ้ยห้องน้ำผู้ชายมันไม่ได้ มาดิเข้ามาดิ ครั้งนี้ลองเข้าไปดิ
อู้เหมือนโรงเรียนเราเลยเนาะเนี่ยคล้ายๆ
แล้วไหนว่าห้องน้ำหญิง ไม่มี
นี่
อาจจะ ด้วยกันละมั้ง
เออ
อันนี้เหมือนกัน
อันนี้ห้องอะไรอะ Student room
น่าจะเป็นห้องเรียน
ห้อง น้อง ห้องเรียนค่ะห้องเรียนเล็กจัง เรา เรามาดูชั้นนี้เสร็จก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นอะไรอะ บอย
ดอน
บอดอน เป็นห้อง
ห้องเรียนชายอ่ะ หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อห้องนอนค่ะสงสัยนี่จะเป็นโรงรู้ละอันนี้เป็นโรงเรียนประจำ
อ๋อห้องนอนชาย
อันนี้เป็นโรงเรียนประจำ
ปาปาเรานอนด้วยไหมล่ะ
อันนี้ของผู้ชายของฉันอยู่ไหนไม่รู้
เออมามามานอนเถอะเนี่ยถ้าฝนนอน
งั้นขออนุญาตนอน นี่ไงเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
งั้นฉันนอนด้านล่างนี่ได้ เงียบ <laughs> เขาสร้างได้ดีมากเลย
ต้องให้สักห้าดาวแล้วครับ
ค่ะ แบบนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจต่อเลย อุ้ยไม่ไม่ใช่
โทษโทษโทษ
นี่ก็ห้องน้ำผู้ชายอ๋อสงสัยอันชั้น
อันนี้คืออะไรอะ ลอมเหรอลอมสามอ๋อ
รูมรูม
เออเออเออลุม
มันมีสี่ห้อง
อันนี้ก็ หน้าห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงรวมกันหรือเปล่า
อันนี้ อันนี้อะไรอะ ไม่หรอกมั้งมันจะแยกคือใส่นี่เป็นโรงเรียนประจำแน่เลยอะ
ใช่
อันนี้อันนี้
แต่เขาไม่มีให้อะไรกล่องเก็บเลยอะ
คุณตามมาก่อนชั้นสองอะคุณอันนี้มันเป็นเหมือน อะไรอะ อันนี้เหมือนจะเป็นห้องคอมพิวเตอร์เนี่ย ห้องนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นคอมคอมห้องคอมพิวเตอร์คุณมาดู เนี่ยห้องเนี่ยคุณมาดูเลย ห้องคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะ เห็นไหมห้องคอมพิวเตอร์ เนี่ยเรามาเล่นเกมกันเถอะเรามาเล่นเกม พี บี กันมา พี บี กัน ป๊อปป๊อปป๊อปปุ๊บปังปังอ้าวคุณหายไปไหน
นี่ห้องอะไรนี่
ไหน
เฮียอะไรวะ ฮิต
ไหนวะไหนวะ
อ่านไม่ออกว่ะ ห้องสมุด ใช่ไหม
ออฟฟิศ สงสัยจะเป็นห้องห้องครูใหญ่ค่ะอันนี้ห้องครูใหญ่ของอาจารย์ ห้องอำนวยการอะเออ จ่ายเงินมีเด็กตีกันต่อยกันอะไรก็อาจจะมาห้องนี้ มันห้องเดียวกันมันต่อได้กัน
เดี๋ยวพวกนี้คืออะไรนี่
อันนี้เออห้องอะไรวะ
ห้องสมุดหรือเปล่า
อันนี้ห้องอะไร
ใช่ใช่ห้องสมุดห้องสมุดเด้อ ฝน
อ๋อเนี่ย
ห้องสมุด
แต่ขอถามหน่อยห้องนี้มันห้องอะไรอ่ะ อันนี้เหมือนของยันเดเระเลยอ่ะอันนี้จะมีห้องเป็นเด็กผู้หญิง
ศูนย์ศูนย์
มันเป็นห้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ด้านในเนี่ยเออ อันนี้เป็นที่นั่งกินนั่ง
เนี่ยแต่มันเข้าไปไม่ได้อ่ะ
อืมอันนี้
ทุบเอาเลยไหม
ยา อุ๊ยอันนี้มียาโพชั่นด้วย
ไหนเจ้าฝนอยู่ไหน
อยู่นี่ นี่
ยังอย่าเพิ่งเก็บนะอยู่ไหนวะ
นี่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  อยู่นี่
อ๋อนั่นไง
อันนี้เนี่ยจะเป็นห้องของ
ไหนยาโพชั่น
ค่อยเอาก็ได้ เรามาสำรวจตอนนี้ยังปิดเทอมไงเออเรามาก่อนวันเปิด
โอ้เต็มเลย
เดี๋ยวค่อยเอา
เราเอาไปก่อนเอาไปก่อนสักนิดนึง เอาให้เค้กไปอันเดียวแล้วก็ซุปอย่างนี้ ซุปอันนี้แล้วก็ซุปอันนี้แล้วก็ซุปแดงหนึ่งอันเอาไปทีละอย่างอ่ะ อันนี้ก็ ให้เนื้อหมูหรือวัวก็ได้หกสิบสี่อัน เอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า
เอ้ยหนูขอลองกินไอ้ม่วงๆนี้ได้ไหมไม่เคยกินอ่ะ เอาสักประมาณนิดนึงอ่ะ
โอเค
ประมาณสิบอันพอละ
อันละ
อันนี้ก็โพชั่นไป
อันหนึ่งไว้หนึ่ง
ไม่ต้องปิดประตูนะอันนี้ปิด
เอา potion ด้วย
โพชั่น
นี่ให้เอาสีอันนี้หนึ่ง jungle เหรอ ไม่ใช่แล้วก็อันนี้หนึ่ง
นี่นี้
หนึ่ง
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 ได้แค่สี่อัน
โอเคไปไปกัน ไม่ต้องปิดประตูห้องนะ มาเรามาดูห้องต่อไปเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง อ๋อห้องเรียนสองทับสองมสองทับสองโอ้โหนี่เป็นห้องเรียน เหมือนเป็นห้องชายโรงเรียนชายล้วนเลยอะ
ใช่ เหมือนจะไม่มีหญิงเลย
อันนี้ห้อง อินโฟม อินโฟเม ห้องอะไรวะ อ๋อ อันนี้เป็นชมรม เอ้ยอ่ะอันนี้ห้องพยาบาล ห้องพยาบาล
ไหน
น่าจะห้องพยาบาลดูจากเตียงแล้วห้องพยาบาลนะ
เออเออเออ
ปิดประตูด้วยค่ะ
นี่ก็ห้อง อู้ห้องเรียนใหญ่
ห้องเรียนห้องเรียนห้องเรียน อันนี้อะไรอะ ถามจริง อันนี้มันของ อันนี้มันเป็นห้องอะไรวะเนี่ย อ๋อ รวมห้องรวมหกรวมสิบ
ถ้าปล่อยมาด้านบนยังไกมาแล้วนะ
เหรอ ไปด้วยไปด้วย สรุปมันมีกี่ชั้นอะ เหมือนเหมือนการ์ตูนยันเดเระเป๊ะเลยอะ
คุณน่าจะหลายนะ เขาน่าจะทำนะ
อันนี้อะไร ห้องเรียนสามทับหนึ่ง โอ้โห อันนี้ใหญ่อะ เขาทำดีมากอะบอกตรงอะ ควรจะโหลดมาเล่นนะคะ ดีมาก
อ๋อ นี่คือแบบ ที่ตั้งแบบของแบบ
อ๋อ ของสะสมที่โรงเรียนใช่ไหม
ของยุคเก่า ของยุคเก่า
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ Music Class ห้องดนตรี อันนี้ก็เปียโน คุณเชื่อไหมนี่เปียโน
นะ
เนี่ยเปียโน ตื้อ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 
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้อะ อันนี้อะไรไม่รู้อะ คุณมาดูห้องดนตรีกันดิ ห้องดนตรีดีมากเลย
เอ๊ะนั่นคือห้องอะไรหมวกหมวก มันเป็นหมวกอะ
ห้องการแสดง
หมวกอะ
ห้องห้องการแสดง
อุ้ยมีชุดด้วยตะฝน
ห้องการแสดงนะ ห้องการแสดง
เห็นไกลไหม
เห็นเห็น
มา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 ใส่ชุดกันเอาชุดสีอะไรดี
เรา
โอ้สีดำ
เราจะขอใส่ชุดสีแดงสีฟ้า
โอ้ตะฝนเอาสีอะไรไปกี่สีเนาะ
สีฟ้า เนี่ย นี่ โอ้ มีอีกชั้นนะ มีกี่ชั้น
โอ้น่าจะหลาย
เอ้ยนี่ไงนี่ไง มีชั้นบนสุดอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นบันไดไปเลย นี่คือ
น่าจะระเบียงใหญ่ น่าจะด้านบนอะ
เหมือนของยันเดเระคล้ายๆกันเลย
นั่นไงมีเอ๊ะเหมือนสระว่ายน้ำเลยว่ะ
ใช่ มีสระว่ายน้ำด้วย ดูจากภาพตอนนั้นแล้ว
อุ้ยแหลกแหลกแหลก
คุณอยู่ไหนอะเดี๋ยวเราจะลงไปนะคะ
เออเสียวเสียว
เดี๋ยวเราลงไปดีๆไป ไปกัน เอ๊ะ มันขึ้นบนสุดมันไม่ได้
อันนี้คืออะไร
อะไร
เนี่ย บันไดอะไร
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวเดินมาสำรวจแถวนี้ก่อน
อ๋อสงสัยแบบเขากั้นแบบห้ามขึ้น แต่ว่าเขาสร้างนี้ อันนี้ก็เหมือนของยันเดเระนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนเห็นพวกพี่นิวคุงเขาเล่นก็อาจจะรู้ อันนี้เขาก็อาจจะเมามวนด้านบนแบบชมบรรยากาศด้านบนไปลงไปดูสระน้ำกันเถอะ งั้นฝนขอตัดคลิปไปถึงตอนสระน้ำก็แล้วกันนะคะ อันนี้คือสระว่ายน้ำเราเรามาว่ายน้ำกัน
โอเคครับกลับมาแล้ว
ถอดชุดก่อนไหมชุดอย่าเปียกไป ถอดกันดีกว่านะ ถอดกันไหม อยู่อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำเรา โอเคถอดกัน อย่ามันเปียกชุดแสนสวย มาขึ้นด้านบนกัน เล่นน้ำกันเลย มันมีหลายระดับนะ
อาหารทั้งหมดลดยัง
ไม่รู้เลย
ไปเราไประดับแรกก่อน
อ่ะอะไรแบบ
มันมีแค่ระดับแรก
สามระดับ
อ๋อเออ กระจึงหนึ่งเพื่ออะไร
บูม สลบเลย
อยากมีบ้านแบบนี้เนาะ
อืม ตรงนู้นเอ้ยเดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันแป๊บนึง
แต่ก็ยังไม่ไปหรอกแค่กระโดดต่อ
อ๋ออันนี้มันเป็นห้องเปลี่ยนชุดอะ เปลี่ยนชุดห้องว่ายน้ำหวังตรงว่านี้เหมือนยันเดเระมากอะ ทุกคนรู้คงจะรู้ว่าพวกคนอื่นที่เล่นยันเดเระ
หนึ่งสองวู้
บุ๋ม
โอ้ยช่วยด้วยจมน้ำ ช่วยด้วย
เดี๋ยวช่วย เออเอ้ยเอ้ยไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปไม่ไม่ตีฝนตกนั่นไง เดี๋ยวไปดูห้องเปลี่ยนชุดกันเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำกันไป คุณคุณเร็วๆเออ
แสงมึงแล้วน่ะนะ
สปีดโบ๊ท เบอร์โทโบไม่ใช่ละ คุณห้องผู้ชายอันนี้ห้องผู้หญิงไป
ห้องน้ำหญิง
โอ้ my god โอ้โห อันนี้เหมือนยันเละมาก ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
ยังไงมีที่อาบน้ำด้วยด้าน
ใช่จุ่มจุ๋ม
มันมีอะไรซ่อนอยู่ตรงรูปภาพไหมเนาะ
ไม่มีโลก
ไม่มีไม่มี
โอเค เดี๋ยวชุดกัน เรียบร้อย ห้องผู้ชายมันเหมือนกันไหม
ไหนไหนดูดิ
เดี๋ยวดู อ๋อเหมือนกันเหมือนกัน
ผมว่ามีสไปเดอร์แมน creeper น่ากลัวกว่าห้องน้ำชายอีก
เราไปดูตรงต้นซากุระกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตรงนั้นเลยนะครับ
ตี เออคุณคะฉันรักคุณนะ
โอเคครับกลับมาแล้ว
อ่ะแล้ว เห็นเขาบอกว่าต้นซากุระเนี่ย
ขอพร
ถ้าเกิดเรา อธิษฐาน มาสารภาพรักตรงต้นซากุระเนี่ยเขาบอกว่า จะเป็นผลไปได้จริงแต่ว่าประเทศไทยเราไม่มีต้นซากุระเราจะไปสนามฟุตบอลกันนะคะ
นี่เนี่ยขุดแม่งเลย
ไปสนามฟุตบอลกัน
แล้วมันเป็นสนามฟุตบอลเหรอ
นี่ค่ะ
แล้วมันเล่นไงอ่ะ
สนามฟุตบอลมันไม่มีบอลอะไรหรอกมั้ง ไม่มันเหมือนเอ๊ะปุ่ม
โอ้อันนี้เตะลูกบอลเข้า
เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะตรงนี้อะไรอ่ะสูงสูงนี่อะไรอ่ะที่เห็น มีอะไรมาเต็มเลยอันนี้ก็เหมือนกันอ๋อรู้ละ
อ๋อเออเออที่ที่เจ้าฝนเคยให้แกทำอ่ะเคยให้แกดูอ่ะ
อันนี้โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นของยันเดเระเหมือนกันอันนี้ก็เป็นที่เผาศพ อันนี้อันนี้ผมไม่รู้อะที่ทิ้งขยะ เนี่ยมันจะเอาไว้เผาศพ นะคะ ของยันเดเระเลยทุกคนคงจะรู้เนาะคนที่เล่นอันนี้ก็เป็นชมรม
เอออันเนี้ยที่เจ้าฝนเคยพาแกมาด้วยแหละ
ใช่ แต่อันนี้มันคนละแบบ อันนี้จะเป็น
ดอกไม้
ชมรม มีต้นข้าวด้วยยาทั้งนี้ค่ะ
เฮ้ยมีข้าวด้วย
เอ้ยเป็นกินน้ำเหรอ อันนี้อันนี้
อันนี้ที่ปลูก
อันนี้เป็นชมรม สวนนะคะสวนอะไรอันนี้ก็จะมีของอะไรด้วย
อ๋อมีพวกขวาน
ยันเดเระเขาจะวางไว้อย่างนี้เลยพวกของเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยแต่นี้ อ่ะด้านบนก็ไม่มี
ของของใช่ไหม งั้นเรากลับไปนอนดีกว่านะ
อ่ะถ้าฝนเอาจอบไปเดี๋ยวแกขอขวาน
เอาทำไม
กดค้างดิ
ไม่ได้
เอาไว้สับหัวกัน
ไม่โอเคเอากลับก่อนมืดที่หาย
ขอตัดคลิปไปตอนนั้นเลยนะครับเอ้ยหรือว่าจบเลย
เอางั้นเราแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็
เอ้ยยังยังไม่ได้กินของให้ทุกคนดูเลย
อืมก็อาหาร
กินทุกอย่างเลย แล้วเราก็จะมาสู้กันนะครับ
เดี๋ยวนึง
สู้แป๊บเดียว มียาสปีดด้วย
ไกลอยู่ไหน ไกลอยู่ไหน ไกลไหนอะ
นี่ไงที่เดิม ไหนครับผม
ที่เดิม ไหนเดิมที่เดิมที่เดิม
น่ะ
เออ
ไปแล้วน่ะ
เออที่เดิม
ทางไหนวะ งั้นเราก็ต้องขอ
ตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็สามารถโหลดเอ่อแบบนี้ได้นะคะโดยการ เข้าแอปไอ้
ขวาน
ขวานนั่นนี่นะคะเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเอือตาย
เย้ แมน
บ๊ายบายค่ะ
ออกยัง โอเค